สวัสดีครับ คันนี้ติดฟิล์มจาก Zhane ไปนะครับ แล้วก็ไปโดนชนมานะครับผมลูกค้าไปโดนชนมาที่กรุงเทพนะครับ ออกจากซอยแล้วก็รถเมล์นะครับ มาจากด้านขวามือ แล้วก็เฉี่ยวหน้าไปเลยนะครับ ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับ ผมคันนี้ประกันประเมินว่าต้องเปลี่ยนกันชนนะครับ แล้วก็ลูกค้าเอาเข้ามาให้ล้างนะครับ ก็เลยขออนุญาตแกะฟิล์มหน่อยนะครับอาจจะให้น้องๆแกะ อันนี้ผมจะไม่ตัดเลยนะครับ จะเป็นเรียวๆเลยจะได้เห็นตั้งแต่เริ่มรื้อเลยนะครับผม อันนี้น่าจะโดนชนแรงครับ เพราะว่าตรงนี้แบบเข้าสีไปแล้วอะ ขูดลึกรุนแรงมาก แต่ลูกค้าไม่เป็นไรครับ ปลอดภัยนะครับ เพราะว่า ออกมาจากซอยแล้วก็รถเมล์แฟดไปเรียบร้อย จะให้น้องแกะให้ ตัวนี้ที่ติดไปนะครับเป็น TPU นะครับ หนา 190 ไมครอนนะครับผม มาดูความเสียหายว่ามันจะหนักหนาแค่ไหนนะครับ ตั้งแต่ เริ่มแกะแรกๆกันเลยนะครับผม คันนี้เป็น Tesla Model Y นะครับ ติดกับเราไปได้ เกือบ 1 ปีแล้วครับ ไม่ใช่น้องแกะนะฮะ เดี๋ยวนั่งดูพร้อมกันเลย เรียลไทม์แบบนี้เลย หนักนะครับ ประกันประเมินว่าต้องเปลี่ยนเลยนะฮะเดี๋ยวจะมาดูกันว่า ถ้าสมมุติว่ามันไม่มีฟิล์มเนี่ย มันจะเสียหายขนาดไหนนะครับ เราก็เทียบง่ายๆจากการแกะออกมาดูเลยนะครับ ว่าไอ้จุดที่มันมีฟิล์มเนี่ยมันปกป้องได้ขนาดไหนนะครับ ตรงไหนที่มันเข้าบ้าง แต่ถ้าเราดูตาเปล่าแบบนี้นะครับ ถ้ามันเป็นรถปกติเนี่ย ทั้งหมดนี้ก็คงจะต้องเข้าเนื้อทั้งหมดนะฮะคงถลอกทั้งหมดเดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะช่วยบรรเทาได้มากสักแค่ไหนนะครับ นี่น้องกำลังเริ่มแกะแล้วนะครับ ฝั่งนู้นเริ่มแกะแล้ว นะครับ ฟิล์มที่มีคุณภาพนะครับ แกะไปได้เลยนะครับ เราไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนะครับผม อีกอย่างหนึ่งก็คืออายุฟิล์มตัวนี้ยังไม่ได้นานมากนะครับ ลูกค้าติดไปได้ ยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของอายุเขาเขาจะสามารถจะแกะได้อย่างสบายเลยนะครับ เห็นนะฮะน้องก็จะแกะได้อย่างสบายเลย บริเวณด้านล่างเนี่ยเราเคลือบเซรามิกไปแล้วนะครับ ก่อนติดตั้งนะฮะดูสีชิ้นงานก่อน นี่ยังเงาอยู่เลย นะ ดูตรงนี้ครับตรงนี้นะมาถึงตรงไฮไลท์กันแล้ว ฟิล์มมีความเสียหายเยอะนะครับ มันจะอาจจะขาดชิ้นเล็กๆน้อยๆนะฮะ เพราะว่ามันฉีกหลายจุดนะครับ ดูใกล้ๆกันดูใกล้ๆกัน ตรงนี้ก็จะหนักหน่อยนะฮะ น้องค่อยๆยกฟิล์มขึ้นมา นี่โอเค ดูด้านหน้ากันครับด้านหน้า จุดนี้นะครับตรงนี้เข้าหมดเลยนะครับ จุดนี้เข้าหมดเลยเพราะว่าตรงนี้น่าจะเป็นส่วนที่มันเป็นสันนะฮะส่วนที่มันเป็นสันแล้วรถที่ชนเนี่ยเป็นรถเมล์นะครับลักษณะออกด้านหน้าไปแล้วรถเมล์มาทางด้านขวามือก็เฉี่ยวไปเลยนะครับอันนี้เข้าหมดเลยนะฮะ เข้าหมดเลยอันนี้อะไรเอ่ยอ๋อ อันนี้ก็ คราบนะครับ สีถลอกนิดหน่อยนะฮะ อันนี้ก็เข้านะครับผม ดูครับจาก อันนี้ด้านล่างอันนี้ลึกเนี่ยเนื้อพลาสติกไปเลยนะฮะ ดูประเมินจากสายตาจากเมื่อกี้ครับ แผลเมื่อกี้จะใหญ่ๆเลย เนี่ยครับนี่ก็เป็นข้อดีของฟิล์มนะครับถามว่า ถ้าติดไปแล้วเนี่ยมันก็มีขีดจำกัดของเขานะครับในการปกป้องนะมันก็ได้ช่วยในระดับหนึ่งเลยนะครับผมไม่ใช่ว่าไม่ช่วยเลยนะครับ อย่างน้อยเนี่ยป้องกันไปได้เยอะเลยนะครับแต่ว่าก็ต้องเข้าใจนะลักษณะการชนเนี่ยนี่คือชนกับรถโดยสารนะครับลักษณะการชนคือชนกับรถโดยสารนะครับความเสียหายมันก็จะเยอะหน่อยถ้าเฉี่ยวกันแบบรถปกติความเร็วไม่มากในเมืองนี้ก็จะอีกแบบนึงครับแต่นี่คือรถโดยสารที่มาด้วยความเร็วนะครับเพราะเขาออกจากไฟแดงมานะครับก็มาให้ดูนะครับฟิล์มกันรอยนะครับผมเดี๋ยวคันนี้ลูกค้าก็จะไปเคลมสีนะครับเดี๋ยวมาติดตั้งกันใหม่นะครับ Zhane มีประกันให้อยู่นะครับก็ดูไว้นะครับผมสำหรับคนที่กำลังจะติดตั้งนะครับเป็นตัวเลือกนะครับผม ใครสนใจก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ